SOS Special ศิลปินสาวสวยนะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนรอที่จะฟังการสัมภาษณ์สดๆของเธออยู่นะคะต้อนรับแป้งโกะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ต้อนรับแป้งโกะสักทีนะคะหลังจากที่หลายๆคนได้ยินเสียงของแป้งโกะมาตั้งแต่ไป featuring กับคนนู้นคนนี้
ค่ะ
จริงๆนะตั้งแต่แรกได้ยินชื่อแป้งโกะเนี่ยเรารู้จากการที่ฟังเพลงเพราะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบมีศิลปินที่แบบร้องเพลงแล้วมีเสียงผู้หญิงสวยๆเข้ามาคู่แต่ถามว่าเคยเห็นหน้าไหมไม่เคย
อะฮะ
จนแบบว่าแป้งโกะไป
ค่ะ
feat กับเพลงนู้นแป้งโกะไป feat กับเพลงนี้ และสุดท้ายแป้งโกะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ใช่แล้ว
นี่ก็วันนี้ได้มาเจอกันเต็มๆที่นี่ด้วยกับ Sound of Siam Square เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตนะคะล้วงลึกทุกเรื่องราวในชีวิต
ได้ค่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าให้แป้งโกะรายงานตัวหน่อยละกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ ก็แป้งนะคะ ก็คนก็เรียกว่าแป้งโกะเนี่ยแหละ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สังกัด Believe Records ค่ะ อันนี้จริงๆก็ซิงเกิลเพลงปล่อยเป็นซิงเกิลที่2 จริงๆมีเพลง Postcard ออกมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันจะอยู่ในอัลบั้ม Compilation ของ Believe ค่ะ
ค่ะ
เป็นรวมๆศิลปิน
ก็คือมันเหมือนรวมศิลปินของ Believe แล้วก็มีโปสการ์ดแต่ก่อนหน้านั้นแป้งโกะมีเพลงออกมาก่อนนั้นเยอะเหมือนกันนะหลายเพลงนะ
ใช่ค่ะ เป็น cover ทำ cover ค่ะลง YouTube อะไรเงี้ย
ทำ cover แล้วที่ไปร้องคู่คนอื่นเขาล่ะ
อ๋อ อันนั้นหลังโปสการ์ดนะจริงๆแล้ว
หลังจริงเหรอ่
ใชๆ ก็จะมีไปร้องกับพี่สิงโตนำโชคค่ะ หลังจากนั้นชื่อเพลงเดียวดายและแสงดาว
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็มีกับน้องวงเสือโคร่ง เสือโคร่งก็จะเป็นแบบ ซาวด์แทร็กเรื่อง Home ความรักความสุขความทรงจำ
อืม อันนั้นก็เพราะมากนะคะก็จริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นศิลปินนี้ไปอยู่ตรงไหนอะไรมาแล้วเขาจับมาเป็นศิลปินได้ไงเนี่ย
ค่ะ ไปอยู่ตรงไหน <chuckles> เรียนค่ะเรียน
เออ เรียนอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ก็คือช่วงที่มาแบบแรกๆเลยอะค่ะ ก็คือเอาแบบเท้าความไปเลยละกัน
อ่ะ
ตอนแรกก็คือเริ่มต้นที่ได้เข้ามาแบบสายนี้อะไรเงี้ยก็คือไปเล่น
อือฮึ
MV เพลงเบาๆของ Singular ก่อน
อ๋อเป็นซิงเกิลที่เรียกว่าแรงมากๆของ
ค่ะ
Singular เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้จักกับพี่ผู้กำกับ MV คือพี่ต้นอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาให้รู้จักกับพี่ฟั่นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
พี่ฟั่นโกมลซึ่ง
อืม
เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่ Believe Records
ค่ะ
แล้วพี่ฟั่นก็คุยกันถูกคอค่ะ ก็เลยพี่ฟั่นก็เลยอ่ะมาทำเพลงกันอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เรียนโทไปด้วย ก็เลยใช่ก็เลยบอกพี่ฟั่นว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเอางี้ขอเรียนขอทำ
ฮะ
thesis ตัวเองจบก่อนนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้แบบทำเพลงในทันทีทันใด ก็เว้นมาสักพักจนเราว่างอะค่ะ ระหว่างนั้นเราก็อัพคลิปลง YouTube ไปอะไรเงี้ย ดังนั้นคนบางคนก็จะเข้าใจว่าเราแบบคนจะรู้จักเราจาก YouTube แล้วเอามาร้องเพลงหรือเปล่า
ในส่วนของยูทูบ cover มากกว่าอะไรอย่างงั้นอือฮึ
จริงๆรู้จักมาคุยกับค่ายเพลงก่อนหน้านั้น
อืมแต่พอมาคุยกับพี่ฟั่นปุ๊บพี่ฟั่นเคยถามพี่ฟั่นไหมพี่ฟั่นมั่นใจอะไรหนูที่แบบอยากให้หนูมาเป็นศิลปินด้วยเนี่ย
ค่ะ ไม่เคยถามค่ะ กลัวเขาจะตอบมาว่าพี่ไม่ได้มั่นใจอะไรเลย พี่แค่ <chuckles> ขำๆอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วครั้งแรกที่ได้ไป featuring อย่างพวกพี่สิงโตหรือว่าวงเสือโคร่งเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงร้องยากไหม
ค่ะ อือฮึ ก็ยากยากค่ะเพราะว่าพอมันเป็นเพลงแบบร้องคู่อย่างงี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีพวกลายผสานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่เป็นเลยค่ะคือไม่สามารถที่จะแบบบางคนเขาจะมีพรสวรรค์นะเขาฟังเขาจะแยกลายออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้นแบบศูนย์มาก
อืม อ่าฮะ อืม
ก็เลยต้องให้แบบคนช่วยไกด์ให้แล้วก็เราก็ลองตามใช้วิธีจำเอาหลังๆเริ่มแบบได้นิดหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้คิดจะไปเรียนเพิ่มเติมการร้องหรืออะไรเงี้ยไหมคะอือฮึ
ร้องเพลงใช่ไหมคะ ก็เคยคิดว่าอยากจะไปเรียนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราก็จริงๆก็เราก็ค่อนข้างจะไม่ได้บอกว่าพอใจกับวิธีร้องของตัวเองแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแบบนี้มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็กลัวว่าถ้าเราแบบ
ไปเรียนอาจจะได้อะไรที่มันจะแบบว่าเกินความเป็นตัวเราหรือเปล่า <laughs> อะฮะ
เยอะไป อาเป็นพวกคล้อยตามง่ายค่ะคล้อยตามคนอื่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออโดนชี้นำง่าย <chuckles>
เอาแล้วอย่างนี้เวลาเราร้องไปร้องไปแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือแนวของเราเรารู้สึกจากอะไรอะ
ก็หนึ่งก็คือเวลาร้องเราไม่เครียดอะไรเงี้ยบางทีเวลาเราทำบางทีมีเพลงแบบ cover บางทีนะเราแบบบางทีก็เวลาไปเล่นกับพี่มือกีตาร์เราก็จะมีเพลงแบบลองเล่นซิเพลงนี้ work ไหมอะไรเงี้ยค่ะบางเพลงร้องแล้วเครียดก็มี
อือฮึ อ
ร้องแล้วแบบจะขึ้นถึงไหมหรือว่าแบบอุ๊ยแบบเศร้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ก็แบบเออไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ยเราก็เลือกเพลงที่เราร้องแล้วเราไม่เกร็งไม่เครียดแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันเหมาะกับเสียงของเราด้วย
ื ม แปลว่าถ้าพูดถึงแนวเพลงที่เหมาะกับความเป็นแป้งโกะจะเป็นแนวไหนคะ
ค่ะ ก็จริงๆถ้าเอาแบบร้องแล้วเหมาะนะก็น่าจะเป็นแนวเนี้ยค่ะก็น่าจะเป็นป๊อปอะคูสติก
ใสๆอือฮึ
ใสๆไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีที่อยากร้องก็แบบพวกแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแต่ก็ยังไม่เคยื
อ ม น่าจะได้พัฒนาต่อๆไปแต่
ต้องรอความสามารถถึงก่อน <chuckles>
<laughs> ไม่แน่นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของแป้งโกะมันเหมือนสะสมมาโดยที่แบบไม่รู้ตัว
ค่ะ
แล้วมันก็แบบค่อยๆได้ปล่อยได้ปล่อยออกมาแล้วจริงๆแล้วบอกว่าเป็นคนคล้อยตามง่ายอาจจะมีแค่แบบ
<chuckles>
ตัวอย่างนิดนึงก็ไปได้แล้วอะมันเหมือนแบบพัฒนาได้เร็ว
ค่ะ
คงจะได้เห็นแบบว่าความสามารถของแป้งโกะอีกหลากหลายออกมาต่อมาแน่นอน
สาธุค่ะ
มา <laughs> มาถึงซิงเกิลนี้ซิงเกิลที่ชื่อว่าปล่อย
<chuckles> ค่ะ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้กว่าจะมาเป็นปล่อย
อืม
มายังไง
ก็จริงๆก็ที่มาที่ไปของเพลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เนื้อหาเนี่ยมันก็คือ เราเป็นคนที่ อยากจะมองไม่ใช่อยากจะมองเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่แบบว่าเออมองโลก พยายามมองโลกให้ในแง่บวกเข้าไว้เพราะเรารู้สึกว่าแบบบางทีแบบ
อือหือ
การให้กำลังใจตัวเองหรือการที่ทำให้ตัวเองแบบมีความสุขได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ดังนั้นเพลงปล่อยมันก็เลยจะพูดถึงว่าแบบ ปล่อยชีวิตไปให้พัดไปกับสายลมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าบางทีแบบเราเครียดๆเรานั่งเหงาๆอยู่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เออเราฟังเพลงเศร้าๆเราอกหักอะไรอย่างเงี้ยจมอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองเหมือนกับว่าเปิดใจเปิดประตูออกไปในโลกกว้างมันยังมีแบบอะไรสวยงามอีกเยอะ
อืมเรียกว่า
ให้เรามองหา
เป็นเพลงมองโลกในแง่ดี
อืม ใช
อ่ะแล้วอย่างนี้ตอนที่มาการแต่งเพลงเพลงเนี้ย
่ ค่ะ
ก็มาถามแป้งโกะก่อนไหมว่าจะเอาเป็นเพลงแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีคุยกันแล้วเราก็ได้มีส่วนร่วมในการแต่งด้วยนิดๆหน่อยๆค่ะ
ในเพลงเพลงนี้เลยโอ้โฮท่อนไหนคะ
ใช่ ใช่แล้ว ก็ท่อนไหนอะคะ verse 2 verse 2 verse 2ก็จะร้องว่าอะไรอะ
อืม
<chuckles> อ๋อโลกใบเดิมที่อาจดูเหมือนว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการแบบเติมๆของตัวเองเข้าไปด้วย
นี่วันนี้มาแบบว่าให้มันเข้ากับกิมมิคของเพลงมาก
ค่ะ
จริงๆแล้วอันนี้เราเหมือน ถ้าจำได้ว่าตอนเด็กๆมันจะเหมือนมีนิทานอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรสักอย่างที่แบบว่าให้เอาความทุกข์ไปปล่อยลงทะเล
อือหือ ใช่ อะไรอย่างนั้นค่ะ
หรือว่าจะเขียนจดหมายไปหาใครอะไรอย่างเงี้ย
หาเนื้อคู่
อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนม้วนๆๆๆแล้วก็ไปใส่ขวดไว้แล้วก็ไปลอยทะเลแป้งโกะทำเช่นกันค่ะ
อ่ะมีคนเก็บได้ ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วก็คือทำมาเป็นแพ็กเกจ
ค่ะก็
โดยเพลงมันบอกว่าปล่อย
ปล่อยใช่ก็อยากให้เหมือนกับว่าแบบเออเป็นกิมมิกนิดนึงน่ารักแล้วก็เผื่อแบบดีเจคนไหนจะอยากปล่อยอะไรลงทะเลบ้างก็จะได้ใช้ขวดนี้ได้เลย
เดี๋ยวพี่เขียนใส่แล้วฝากแป้งโกะไปปล่อยทะเลนะ
ได้ค่ะ
<laughs> จริงๆก็ปล่อยมาพอสมควรเหมือนกันเนาะมี feedback หรือยัง
ก็ feedback ก็คนที่ได้ฟังแล้วส่วนใหญ่ก็ชอบก็บอกว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า อาจจะฟังแล้วแบบช่วงนี้ก็เพิ่งปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากได้เพลงที่มันครึกครื้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็บอกว่าเออสบายใจดีใช่
ฟังแล้วให้กำลังใจด้วยจริงๆมันมีคำพูดอยู่ว่าพอปีใหม่ปุ๊บเนี่ยเราต้องตั้ง
อือหือ
ปณิธานกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่แบบว่าตั้งใจจะทำอะไรปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงั้นพอได้เพลงนี้ไปน่าจะเป็นกำลังใจให้คุณทำสิ่งนั้นสำเร็จนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าปล่อยนั่นเองแล้วมิวสิกวิดีโอล่ะ
MV เพิ่งถ่ายเสร็จไปค่ะถ้ามีภาพจะเห็นว่าแขนไหม้อยู่
ทำไมอะไปไหนมา
<laughs> เห็นรอยป่ะคะเป็นสองสีเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือถ่ายกลางแดดเนี่ยแหละค่ะถ่ายตั้งแต่แบบ10 โมงจนถึงแบบ6 โมงเย็นเลยอ่ะเราก็ตากแดดแขนเกรียม
มันเป็นเรื่องราวอะไรยังไงแบบไหนบ้างพอบอกได้ไหมในมิวสิกวิดีโอ
อืมก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นตามเนื้อเพลง <laughs> ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมแล้วก็เราก็ทำท่าปลิวไม่ใช่ละ <laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs> เริ่ม
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไร
จะเห็นภาพตาม
ก็เป็น รอดูดีกว่าอธิบายไม่ถูก
อ่ะแต่ก็ได้เห็นแป้งโกะแน่นอน
นะ แน่นอนค่ะ
ก็จะดูซิว่าพอฟังแล้วมันจะได้กำลังใจอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
เล่นเองทั้งเรื่องค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่ไหนๆบอกไปแล้วว่าวันนี้แป้งโกะมา
ค่ะ
ขอฟังสดๆ
ท่อนหนึ่ง เนาะ
8เพลงก็ได้เหมือนที่บอกอ่ะ
เมื่อกี้เตรียมไว้ว่าจะร้องถึง4 ทุ่มใช่ไหมคะ
อ๋อ เขาเรียกร้องมาอย่างนั้นจริงๆอ่ะลองดู
<laughs> ได้เอา นี่เลยแล้วกัน <coughs> นิดนึงแล้วกัน ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมปล่อยใจให้โลกไปกลมมันหมุนจนเราได้เข้าใจ เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวายทุกๆเรื่องราวร้ายๆ ปล่อยให้ฉัน พา เธอไป
เสียงหวานอ่ะ ฟังแล้วมีความสุขและเชื่อว่าคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยมีความสุขตามไปด้วยนะคะกับเสียงของแป้งโกะนั่นเองแล้วในส่วนของงานอื่นๆนะคะ
ค่ะ งานอื่นๆ ตอนนี้มีหนังเรื่องนึงค่ะกำลังจะ ถ่ายเสร็จละเร็วๆนี้ชื่อเรื่องฤดูที่ฉันเหงาของพี่แดนวรเวชเป็นคนกำกับเป็นผู้กำกับ
เป็นนางเอกเลย
ใช่ค่ะเป็นอยากเป็นพระเอกอยู่เหมือนกันแต่เขาไม่ให้เนี่ย
เดี๋ยวรอติดตามอีกหนึ่งผลงานด้วยใกล้ๆแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ
ฤดูที่ฉันเหงาค่ะน่าจะประมาณปลายมีนาน่าจะได้ดูกัน
อ่ะขอให้แป้งโกะได้ฝากผลงานของตัวเองก่อน
โอเคก็ฝากเพลงปล่อยนี้ด้วยนะคะไว้ในอ้อมใจ <laughs> ทุกๆคนค่ะก็สามารถขอมาได้ที่นี่เลย
SOS
SOS นะคะก็ฟังได้ที่สยามเนาะแล้วก็ในเว็บแล้วก็ถ้าใครอยากโหลดฝากได้ไหมเอ่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
ดอกจัน2488888ค่ะหรือว่า
แม่นมากไม่มีโพยด้วย
ไม่มีด้วยเรา
อะไรนะ
สองดอกจัน2488888ค่ะ
ไม่หลุดด้วย
แน่นอนแล้วก็เข้าไปอัปเดตอะไรได้ที่ facebook.com/believerecords มี S ด้วย
อืม
แล้วก็มีของแป้งเป็นแป้งโกะ Wondering ลอง search ดูค่ะแล้วก็มันก็จะลิงก์ไป Twitter Instagram อะไรมากมาย
ใช่เพราะว่าระหว่างมานี่แป้งโกะอัพตลอดเออ
ทวีตตลอดเวลาเราก็อัปเดตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
นี่ติดตามกันได้นะคะได้เห็นภาพกันชัดๆแน่นอนนะคะก็เรียกได้ว่าตามติดแป้งโกะได้เต็มที่เลย
อือหือ
SOS Special.